ยะลาย่งฮวดสวัสดีครับ
She pulls me in enough to keep me guessing. Mm. And maybe
วันนี้เรามาทำความรู้จักกับกระเบื้องแกรนิโต้ลายไม้ขนาด ยี่สิบคูณเมตรยี่กันนะครับ
กระเบื้องปูพื้นแกรนิโต้ลายไม้ขนาด ยี่สิบคูณร้อยยี่ ภายในกล่องมีจำนวน ห้า แผ่น สามารถปูได้ หนึ่งจุดสอง ตารางเมตร ลายแรนดอมให้อารมณ์เสมือนไม้จริง สามารถใช้ได้ทั้งภายในและภายนอก กันลื่นแม้กระทั่งในห้องน้ำ มีความแข็งแรงทนทานไม่เป็นริ้วรอยขีดข่วน เนรมิตบ้านสวยไปกับกระเบื้องปูพื้นแกรนิโต้ลายไม้พร้อมๆกับเรากันนะคะ
หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่ยะลาย่งฮวดและทางเพจยะลาย่งฮวดได้ทั้งห้าช่องทาง และทางเรามีบริการจัดส่งทั่วไทย ยะลาย่งฮวดขอบคุณครับ
I've been shaking. I love it when you go crazy. You take all my inhibitions. Baby, there's nothing.